จะเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่แต่ใช้เครื่องเดิมมีวิธีการทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับอยู่ที่ช่อง Tick Channel ครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่นะครับ โดยใช้มือถือเครื่องเดิม ไม่ได้เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเฉพาะเบอร์มือถือนะครับ มีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทำไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ลำดับแรกนะครับ เข้ามาที่แอป LINE MAN Rider นะครับ พอเข้ามาที่แอปแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าหลักของแอป LINE MAN Rider นะครับ ลำดับต่อมานะครับ สังเกตที่แถบด้านล่างมุมขวาสุดนะครับ จะมีปุ่มเขียนคำว่าอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ในตัวแอปก็จะแสดง ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ลำดับต่อมาก็มากดติดต่อศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ผมก็จะกดเข้าไปเลยนะครับ ถัดมาครับก็มากดที่ ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ เมื่อกดเข้ามาที่ศูนย์ช่วยเหลือแล้วนะครับ ก็จะมีหัวข้อต่างๆที่เราต้องการทราบนะครับ ทาง LINE MAN วงในก็จะมีหัวข้อมาให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่นงานไม่เข้างานน้อย รองานนานต้องทำยังไงนะครับ อันนี้เราก็สามารถกดคลิกเข้าไป ดูรายละเอียดได้นะครับ ส่วนในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเบอร์นะครับ เราต้องมาที่หัวข้อศูนย์แบบฟอร์มการส่งคำร้องของ LINE MAN Rider นะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ ผมก็จะกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ไรเดอร์สามารถกรอกแบบฟอร์มเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือท่านตามหัวข้อดังนี้นะครับ เราก็มาเลื่อนดูเลยนะครับว่าเราต้องการส่งแบบฟอร์มเรื่องอะไรนะครับ กรณีนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ เราก็จะมาคลิกที่หัวข้อที่7นะครับ ขอแก้ไขเบอร์โทรศัพท์ ผมก็จะคลิกเลยนะครับ เมื่อกดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนเบอร์มือถือนะครับ LINE MAN ก็จะกำหนดเงื่อนไขของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาให้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Rider ID นะครับจะต้องไม่อยู่ในสถานะแบน 2 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ต้องเป็นเบอร์ของตนเองเท่านั้นนะครับ มี 2 เงื่อนไขนะครับ เมื่อเราอ่านรายละเอียดเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากรอกข้อมูลได้เลยครับ ตามแบบฟอร์มที่ LINE MAN กำหนดมานะครับ ข้อมูลที่ต้องกรอกนะครับ มีดังนี้ครับ 1 เลยนะครับก็คือ Rider ID ครับ รหัสของคนขับ 2 นะครับ ชื่อนามสกุล 3 ครับ หมายเลขบัตรประชาชน 4 นะครับ เบอร์โทรศัพท์เก่า เป็นเบอร์เดิมที่อยู่ในระบบ LINE MAN ของเรานะครับ 5 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ใหม่ที่ต้องการเปลี่ยน ข้อมูลในการกรอกก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลเลยนะครับ ส่วนข้อมูลรหัสคนขับนะครับ เราสามารถมา Copy ได้ที่ข้อมูลบัญชีนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีเลขคนขับ ให้เรากด Copy ได้เลยนะครับ พอกด Copy แล้วนะครับ ก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปกรอกที่แบบฟอร์มได้เลยครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็มาตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ รหัสคนขับครับ ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนนะครับ เบอร์มือถือเก่าที่อยู่ในระบบนะครับ แล้วก็เบอร์ใหม่ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ กรอกข้อมูลครบเรียบร้อยนะครับ เมื่อเรากด Submit ยืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง LINE MAN วงในก็จะมีข้อความแจ้งพี่ๆคนขับนะครับ ว่าได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พี่คนขับรอการดำเนินการไม่เกิน 5 วันนะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งบอกมานะครับ ก็สามารถกดออกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็รอติดตามข้อมูลนะครับในแอปของ LINE MAN Rider นะครับ ว่าทาง lineman วงในเปลี่ยนข้อมูลให้หรือยังนะครับ ภายใน 5 วันทำการนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับไลน์แมนมือใหม่นะครับ แล้วก็ไลน์แมนเดิมที่ยังไม่ทราบเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่นะครับ คลิปนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของ Tik Channel ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวไปวิ่งงานก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ